สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่รถไฟจิ๋วตรงท้อง และเรียก ความสนุกและความมันจะไปดูไปดูกันเลย
เนรมิต
อ้าววันนี้เราอยู่ กันที่ชัยนาทนะฮะ แถวมโนรม ชื่อว่า เนรมิตคาเฟ่นะ โอ้โห บรรยากาศกำลังฝนกำลังตก นี่ มีจุดให้ปลาเอ้ยมีจุดอาหารปลา มีสวนน้ำด้วยนะนี
ไป่ดูอะไรไปดูอะไรเร็วเร็ว
โอ้ยมีรางรถไฟด้วยเหรอนี่มีรางรถไฟด้วยนะเอาไหนไหน ไหนครับ ไหนมีรางรถไฟด้วยเหรอ อาคุงชอบไหมครับ อาคุงชอบไหม
ชอบดี
พูดดีๆดิ
ชอบสิครับ
โอ้โห แล้วสวยไหม หนูอยากมาใหม่ไหม เอาไป นี่จุดซื้อตั๋วรถไฟ ดูท่า เป็นไงมั่งวันนี้ดีใจไหมท่าอื่นมั่งดิเปลี่ยนท่ามั่งดิ
หันมาหาแม่
เอาไป วิ่งเลยไป เร็ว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  หืม อากาศดีแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วนะนะ อ่ะอ่ะไหนคุยกัน
อ้าวเดี๋ยวไปซื้อตั๋วต้องไปซื้อตั๋วรถไฟที่คาเฟ่
อ่า อ่าตอนนี้เรามาซื้อตั๋ว
วันนี้เราเจอรถไฟญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอ
เอาไหนไหนไหนไปโชว์หน่อย
ดูสิดูป้าสิ
เร็วๆไปโชว์หน่อย ไหนครับไหนครับรถไฟ
ดูใกล้ๆนะ
รถไฟยาวไหมดูดิยาวไหม
ยาวแค่นี้หน่อย
รถไฟ ญี่ปุ่นยาวไหมครับ ไหนโอ้โห รถไฟคังเซ็นหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม คุณพ่อว่าใช่ว่ะรถไฟคังเซ็นเนี่ย ฮะ
โคตรเท่อะ
เท่ไหม
โคตรเท่อะ
อยากมาใหม่ไหม
ยาว
โอ้โห ตื่นเต้นกันมากครับ รถไฟฟูจิ โอ้โหสวยมากครับ เขาจัดวางที่ทางได้สวยมากแนะนำเลยครับ
นี่เครื่องเล่นด้วย
ลุงเล่นอะไรเล่าเอ้ยเอ้ยมานี่ก่อนโอ้ยวิวสวยมากครับ หันหน้ามานี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อ้าวเป็นไงบ้างครับ วิดีโอ โอ้วันนี้เรามาขึ้นรถไฟกันครับ วันนี้เรามาขึ้นรถไฟครับ เป็นไงบ้างคุณ ตาเต็มแล้วเนอะคุณ อ้าวเฮ้เฮ้หน่อย หลวง ดีอะไรกัน เออโอ้มีเครื่องเล่นเยอะแยะเลย โอเคไหมโอเคไหม รู้สึกโอเคไหมครับ นกด้วย เย้ อ่าเป็นไงบ้าง
ถึงสถานีแล้ว
ถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับสองรอบ สองรอบใหญ่เลยโอ้โห แล้วเดี๋ยวพาไปเล่นอย่างอื่น พาไปเล่นเครื่องเล่น อย่างอื่น
ไม่ได้เขาให้เด็กขึ้น
เป็นไงเป็นไงดีไหมดีไหม
อาตีลังกาด้วย
เอ้าเร็วไอตีลังกาหน่อย ตีลังกาว้าว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จบคลิปแล้วครับ
ยัง
ตอนนี้
หมุนหัวไหมน่ะ เอาแล้วเอาแล้วหมุนหัวแล้ว ดีนะแมง เออ เขาทำดีนะ
ไปแล้ว
เอาเร็วสไลเดอร์สไลเดอร์มาต้องเล่นให้หมด มาเล่นให้หมด เอาสไลด์ วิวอ่า เอาดิเอาเอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาแรงแรงเลยแรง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 
เฮ้ย ไม่แรงนะ
แรงแรงแรงเออแรงอีกแรงอีกเอา
ว้ายบาดเดียว ว้ายว้าย
วันนี้พามาเที่ยวแล้วรู้สึกยังไงครับ
จบคลิป
ไม่ใช่รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกมัน
รู้สึกมันใช่ไหม แล้วอยากจะมาใหม่ไหม
อยาก
อยากจะมานะ ที่ไหนเนี่ยแดนอะไร
หนึ่ง
เนรมิต ชัยนาทนะครับโอเค
สึนามิญี่ปุ่น
เออวันนี้จบคลิปไว้ก่อนนะมึนละไปบ๊ายบาย